อยู่กับผมไปแล้วครับผม T KBKR วันนี้จะมารีวิวการ์ดนี่เลยยูกิโอ พิเศษแปลไทยยูกิไทย 4D เวล3เด็กแอนติเกียรหัส 1492 นะครับ เวล1เวล2นี่หายากมากเลย กว่าจะได้มา หายากมาก มาดูการ์ดกันนะครับว่า มีอะไรบ้าง นี่เป็นเวล3นะ มันไปโผล่ภาคหลังๆมากว่าภาคใหม่จำไม่ได้ไม่เคยดู แต่ว่ามีคนบอกว่ามันไปโผล่ภาคนั้น อาจารย์ครูนอต นี่ เรามาแยก monster เวทกับดักกัน อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนต้องขออภัยด้วยนะครับ ทำไมสีมันมองๆวะ ช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้ก็เน้นเวท กับ monster เอฟเฟกก็ไปหาอ่านเอาแล้วกัน จะรีวิวให้ดูแค่การ์ดข้างใน แล้วกันนะครับ เสียงแทรกซ้อนขออภัยด้วยผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม นี่ มาดูเวทมนต์ก่อน เวทมนต์มีนี่ ก็ปรับปลายนะฮะ ก็ไวฟิวชั่น ของแอนติเกียพวกนี้ ใช้ด้วยกันได้ โอเค นี่ประมาณนี้ กับดักมี2ใบ monster แอนติเกียมีตัวไหนบ้างเรามาดูกันนะครับ แอนติเกียโกเลม แอนติเกีย กาเจ็ต แอนติเกียกาจิวดากอนหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ อันนี้อะไรวะ อะไร อะไรวะจำชื่อไม่ได้ อะไรโซเยอร์โซเยอร์สักอย่าง โกกาเจ็ตกับ ซิลเวอร์กาเจ็ตเหรอ ประมาณนี้ อันนี้แอนติเกียโซเยอร์ อันนี้แอนติเกีย ฮานด็อก ฮาวด็อก อะไรประมาณนี้ อันนี้จำชื่อไม่ได้ลืม แอนติเกียไวเวิร์น แอนติเกียอะไรสักอย่างนี่แหละ เกี่ยวกับไอ้พวกกาเจ็ตน่ะ คิเมล่า เอ้ย คิเมล่ามัน3หัวอีกตัวหนึ่งนี่วะ แอนติเกียบ็อก ไอ้แอนติเกียอะไร ดราก้อนสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ลืมชื่อแล้ว นี่ก็ประมาณนี้ครับผม นะ เอฟเฟกก็ หาอ่านเอาเองแล้วกัน ให้ดูประมาณนี้ นี่ ส่วน monster extra deck ก็ นี่ไอตัวนี้แรงนะเนี่ย ไอตัวเนี้ย เคยเห็นมีคนใช้อยู่ เอฟเฟกดีมาก อันนี้โทเค็นนะ โทเค็นของแอนติเกีย ส่วนนี้ของ monster ลอย แต่ว่าเป็นเอามาของแอนติเกียได้ โจมตีโดยตรงอ่ะ โคตรเจ๋งเลย แอนติเกีย อัลติเมทโกเลม แอนติเกีย เดวิลหรือเปล่า อาจจะประมาณนั้น อันนี้แอนติเกียอัลติเมทคาออสใจแอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เก่งมากๆเลยนะ แต่มันยังอันนี้เวอร์ชัน3น่าอยากให้ออกเวอร์ชัน4มากเลยมีตัวใหม่ๆอย่างเช่นแอนติเกียเฟรมแอนติเกียอัลติเมท พาวอะไรพวกเนี้ยตัวฟิวชั่นมาใหม่เนี่ยอยากให้มีมากเลย อยู่ไทยพอดีใจหน่อยนะครับ จะอุดหนุนได้แหละ <laughs> นี่ครับผมแอนติเกียก็ประมาณนี้ นะไปซื้อกันได้ที่ Shopee Lazada ร้านค้า ออนไลน์ทั่วไปใน Facebook ก็มีนะครับนี่ เดี๋ยวถ้ามีเวล1เวล2หาเจอนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับเพราะมันหายากมากที่เก่าๆหายากมากเลยนะครับผม นี่ เจอคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ อร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน